ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MIRAI NOTE S-BT 05 part ที่ 2 ครับ ใครยังไม่ได้ดู part แรกก็ไปกดดูที่ตัว i บนขวาได้เลยนะครับ ก็ไม่รอช้าครับมาเริ่มกันเลย ต่อมาครับมังกรเทพผู้ลืมตาตื่นการและปิดครับมีเทพบอกว่าเมื่อจบการโจมตีของการ์ดนี้ครับสามารถนำการ์ดนี้ครับลงช่อง drop หากทำครับจั่วการ์ดหนึ่งใบอีเทบอกว่าเมื่อการ์ดนี้ครับ stand จากความสามารถของการ์ดจะได้1 gauge ครับ เป็นมนต์ใบต่อมาครับ Dear Boss This Potion มิเทบอกว่าถ้าเราครับมีพลังชีวิต1หน่วยครับเราสามารถร่ายการ์ดใบนี้โดยไม่ต้องจ่าย cast cost cast cost ของเขาคือทำลายมังกรปีศาจครับบนสนาม1ใบแล้วก็จ่าย2 gauge ครับ เทคเป็นเคาน์เตอร์ครับเลือก1อย่างครับจากด้านล่าง เทคแรกครับบอกว่าทำลาย monster ทุกใบครับบนสนามคู่แข่งแล้วก็อีเทคคือทิ้ง gauge ของคู่แข่งครับ3ใบ โหดมากๆเลยไม่จำกัดว่า1ครั้ง1 turn ด้วย ต่อมาครับเป็นใบนี้ปุโรหิตร่างยักษ์ริรันราวครับ เทคเป็น call cost ครับ จ่าย2 gauge ครับแล้วก็ใบนี้ครับได้1 soul size ของการ์ดนี้ครับลดลง1หน่วยตามจำนวนดากอสครับในช่อง buddy zone ของเรา แล้วก็มีเทคบอกว่าหากการ์ดนี้ครับอยู่ในช่องกลางการ์ดนี้และ monster ครับที่เป็น buddy ของเราได้รับ power บวก 10,000 แล้วก็1 critical ครับ ใบนี้จะมีเป็น penetrate double attack แล้วก็ soul guard ครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้ผู้กล้าดวงแกร่ง Astro ครับเทคเป็น call cost ครับนำการ์ดจากช่อง drop ของเราครับ1ใบเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้ครับ แล้วก็การ์ดใบนี้ครับจะลดไซส์ถ้าเรามีวีรบุรุษ3ใบในช่อง drop เทคเป็นเคาน์เตอร์ครับ เลือกการ์ดวีรบุรุษครับ1ใบบนสนามเราเราสามารถจ่าย1 gauge ครับแล้วก็ stand การ์ดที่เลือกจากนั้นครับหากในช่อง drop เราครับมีวีรบุรุษที่มีชื่อแตกต่างกัน5ใบหรือมากกว่าครับ stand การ์ดใบนี้ด้วยครับ แล้วก็ใน turn นี้การ์ดนี้ครับได้รับ1 critical ความสามารถนี้ครับใช้ได้แค่1ครั้ง1 turn การ์ดนี้ครับมี double attack ต่อมาครับเป็นใบนี้การเล่นทั่วเบเซนทอร์ครับมี text เป็นดากอตครับวงเล็บเราสามารถใส่การ์ดใบนี้ครับได้ทุก flag มี text เป็น call cost ครับจ่าย2 gauge แล้วก็ใบนี้ครับได้1 soul มี text เป็นจีบูสคราฟครับ เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเราครับใน turn นี้การ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับ Double Attack ครับ แต่ว่าถ้าหากเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ครับใน turn นี้การ์ดทุกใบครับได้รับ Triple Attack แทนใบนี้ครับมี Move แล้วก็ Soul Guard ต่อมาครับเป็นใบนี้มังกรปีศาจแห่งความเกียจคร้านสล็อตครับ text เป็น call cost ครับจ่าย1 gauge แล้วก็นำใบสดครับเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้ มีเทคบอกว่าหากเรามีมังกรปีศาจครับที่เป็นไซส์3อยู่แล้วก็จะลดไซส์ของการ์ดนี้ครับลง3หน่วย แล้วก็ text เป็น counter act ครับเลือกมังกรปีศาจครับ1ใบบนสนามเราเราสามารถจ่าย1 gauge ครับหากทำ stand การ์ดที่เลือกได้ใช้ได้แค่1ครั้งใน1 turn ใบนี้ครับจะมี soul guard ต่อมาครับ ราชาภูตพราย Unreleased ครับ มี text เป็น call cost ครับ จ่าย2 gauge แล้วก็ใบนี้ครับ ได้1 soul มี text บอกว่าวีรบุรุษทุกใบครับ จะไม่สามารถถูกยกเลิกความสามารถด้วยการ์ดคู่แข่งครับ ก็คือการใบ แล้วก็อีกเทคบอกว่าหากในช่อง drop ของเราครับ มีวีรบุรุษและภูตที่มีชื่อแตกต่างกันครับ3ใบหรือมากกว่าครับ การ์ดนี้ครับได้รับ2 cri แล้วก็ penetrate ครับ หากมี 6 ใบหรือมากกว่าครับ การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งครับ power กับ defense ครับ ลบอย่างละ 5,000 แล้วก็หากมี 9 ใบหรือมากกว่าครับ ยกเลิกความสามารถของการ์ดทุกใบครับบนสนามคู่แข่งครับใบนี้ครับมี move double attack แล้วก็ soul guard ครับ ใบต่อมาครับข้ารับใช้ผู้คอยประทับตาอันละอันครับ ไม่ใช่บอกว่าเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเราครับ หากเรามี Dragon อยู่บนสนามครับ ใน turn นี้การ์ดนี้ครับได้รับ1 cri แล้วก็ double attack ครับ อีเทบอกว่าเมื่อการครับโจมตีหากเราครับมี Dragon อยู่2ใบหรือมากกว่าครับ จะได้1 gauge ครับ แล้วก็1จั่วครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้นักดาบกำลังเสริมชีฟครับไม่ใช่บอกว่าเมื่อการนี้ครับถูกทิ้งจากมือใน turn นี้ครับ Legend Dragon ทุกใบครับได้รับ Penetrate ต่อมาครับเป็นใบนี้อัศวินแดนชำระกำเนิดใหม่ครับ Needle Claw Dragon ครับมีเทพบอกว่าเมื่อการนี้ครับถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดในระหว่าง Attack Phase ครับจะได้1 gauge ครับแล้วก็ได้รับ2เลือด แล้วก็เทพบอกว่ามังกรกอเหล็กครับที่มีไซส์2หรือสูงกว่าครับที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul จะได้รับ power 5,000 ครับแล้วก็ได้รับ penetrate แล้วก็ soul จะไม่ถูกถอดด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งครับ ต่อมาครับเป็นเวทมนต์ Retainer Shield ครับโล่แห่งข้ารับใช้ ที่บอกว่าไล่ได้เมื่อคู่แข่งครับสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งแคกซอสครับจ่ายเลือด1หน่วยครับยกเลิกการโจมตีจากนั้นครับหากเรามี Dragon อยู่ในช่องซ้ายและขวา เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับหากทิ้งนำการ์ดใบนี้ครับกลับขึ้นมือ ต่อมาครับเป็นตัวเล่นหลักของมังกรปีศาจมังกรปีศาจลาพนาสูตรครับเปเรียว เทคเป็น call cost ครับจ่าย3 gauge การ์ดนี้ครับจะไม่สามารถถูกทำลายไม่กลับขึ้นมือแล้วก็ critical ครับไม่สามารถถูกลดจากความสามารถการ์ดคู่แข่ง แล้วก็ไอเทคบอกว่าหากเราครับมีพลังชีวิต1หน่วยครับการ์ดนี้ครับได้รับ penetrate แล้วก็ critical ของการ์ดนี้ครับจะกลายเป็น 666 ครับก็คือเป็นสาย 66 cri มี text บอกเป็น move ครับแล้วก็ triple attack ต่อมาครับเป็นไม้ตายของ Legend Dragon แสงทองต้องห้ามทวินเทวะครับ Astra Fido ครับมีเทคบอกว่าได้ครับ เมื่อเราครับมี Dragon แล้วก็ราชาอยู่บนสนาม แคสซอสครับจ่าย2 gauge ยิงคู่แข่งครับ2หน่วยตามจำนวน Dragon ครับบนสนามเราจากนั้นครับจะจบ final phase ทันที ต่อมาครับเป็นใบนี้เทพอัคคีแมกมาฮอลัสครับเทคเป็น Dragon แล้วก็ Double Buddy ครับ Double Buddy เทพน้ำแข็งพิซซ่าฮอลัสครับ อาคอคอจ่าย2 gauge ครับ Double Buddy Gift ครับ เมื่อการนี้ครับลงสนามจากความสามารถของเทพน้ำแข็งครับพิซซ่าฮอลัสทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งครับไม่เกิน2ใบแล้วก็จั่วการ์ด2ใบอีเทบอกว่าเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเราครับหากบนสนามเราครับมีพิซซ่าฮอลัสอยู่ ใน turn นี้ครับ Dragon size 1ทุกใบครับได้รับ Triple Attack ใบต่อมาครับ ผู้อุทิศตนชีพจรรองเท้าอิสทราครับ มีเทพบอกว่าเมื่อการนี้ครับเข้าสู่สนามหากเรามี Legend Dragon ใบอื่นอยู่ครับ เราจะได้2 gauge แล้วก็ 1 เลือดครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้แม่ทัพผู้รอบรู้โอดิซิอุสมีเทพบอกว่าหากเราสวมใส่ไอเทมวีรบุรุษอยู่การนี้ครับได้รับ power บวก 3,000 อีเทคครับเป็น Active หากเราสวมใส่ไอเทมวีรบุรุษอยู่ เราสามารถทิ้งการ์ดนี้ครับจากบนมือหากทำครับเราได้ 1 เลือดแล้วก็ 1 จั่ว ต่อมาครับเป็นเวทมนต์5เขา reprint Dragon Bright ครับแสงแห่ง 5 เขา cast cost ครับสร้างความเสียหายครับใส่พลังชีวิตของเราครับ 1 หน่วย แล้วก็เราครับได้ 1 gauge แล้วก็นำ monster ครับที่มีคำว่า 5 เขาครับอยู่ในชื่อไม่เกิน1ใบครับจากช่อง drop ขึ้นมือ สามารถร่ายได้แค่ 1 ครั้งใน 1 turn ครับ ต่อมาครับโล่หนักแห่งการป้องกันเสริมคอคานมีเทบอกว่า เวทมนต์ที่มีคำว่าโล่ในชื่อครับที่เราร่ายไม่สามารถถูกยกเลิกได้ แล้วก็อีกเทบอกว่าเมื่อการนี้ครับถูกทิ้งจากมือโดยความสามารถของการ์ด Stand Legend Dragon ทุกใบครับที่อยู่ในช่อง buddy zone ของเรา ต่อมาครับเป็นใบ reprint Chaotic Pen ครับ cast cost ครับจ่ายเลือด1หน่วยครับทิ้งการ์ดบนสุดครับจากกองการ์ดเรา 3 ใบ แล้วก็เราได้ 3 gauge ครับ ใบต่อมาครับมังกรปีศาจสเคอร์วุสมีเทบอกว่าเมื่อการนี้ครับเข้าสู่สนามนำการ์ดบนสุดครับจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge หากเราครับมีเลือด6หน่วยหรือต่ำกว่าครับจะนำการ์ด 3 ใบครับเข้าสู่ช่อง gauge เรา ต่อมาครับเป็นใบนี้ Negative Service ครับมีเทบอกว่าร่ายได้เมื่อระหว่าง turn คู่แข่งครับและเรามีมังกรปีศาจอยู่บนสนาม cast cost ครับจ่าย2 gauge text เป็นเคาน์เตอร์ครับใน turn นี้หากพลังชีวิตของเราจะกลายเป็น0พลังชีวิตของเราจะกลายเป็น 1 แทนครับแล้วก็ร่ายได้แค่ 1 ครั้งใน 1 เกม เวทมนต์ใบต่อมาครับกาอีคามอนเทบอกว่าเราสามารถร่ายได้เมื่อเราโจมตีครับ3ครั้งหรือมากกว่า Link Attack ครับนับเป็น1เทคเป็นเคาน์เตอร์ครับได้2 gauge ครับจากนั้นหากเรามีการ์ดที่มีคำว่า G Boost อยู่บนสนาม call เผ่ามังกรเทพครับที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าครับจากกองการ์ดครับไม่เกิน1ใบโดยการจ่ายค่า call cost แล้วก็สับ กองการ์ดครับถ้า call แล้วก็จั่วการ์ด1ใบแล้วก็ร่ายได้แค่ 1 ครั้งครับใน 1 turn ต่อมาเป็นเวทมนต์ใบนี้ครับพิธีราชาพิเศษอันพลั่งพราวอันโคโรเนชั่นครับพิธีบอกว่าเลือกหนึ่งอย่างครับจากด้านล่างแล้วก็ร่ายใบนี้ครับได้แค่ 1 ครั้งใน 1 turn text แรกครับนำไอเทมราชาไม่เกิน1ใบครับจากกองการ์ดขึ้นมือแล้วก็สับกอง อีกเทบอกว่านำ monster ครับ Legend Dragon ที่มีชื่อแตกต่างกัน รวมกันครับไม่เกิน 2 ใบ ขึ้นมือครับหาก นำขึ้นมือครับ2ใบ เราต้องทิ้งการ์ดบนมือครับ1ใบ เวทมนต์ใบต่อมาครับบารมีอันไม่ตายครับ cast cost ครับจ่าย1 gauge แล้วก็เคาน์เตอร์ครับ rest การ์ดบนสนามคู่แข่งครับ1ใบ แล้วก็หากในช่อง drop ครับเรามีวีรบุรุษ10ใบหรือมากกว่า เปลี่ยนเป็น rest ทุกใบบนสนามคู่แข่งแทน ต่อมาครับเป็นเวทมนต์ใบนี้เดียบอสเดโทครับมีเทบอกว่าร่ายได้เมื่อคู่แข่งครับสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งแล้วเรามีมังกรปีศาจอยู่บนสนาม เทคเป็นเคาน์เตอร์ครับยกเลิกการโจมตีจากนั้นครับหากเรามีพลังชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่าครับเราจะได้2 gauge แล้วก็ทิ้ง gauge คู่แข่งครับไม่เกิน2ใบ ต่อมาครับเป็นเวทมนต์ใบนี้ กา E Invitation ครับ ที่บอกว่าร่ายได้เมื่อเราครับ ใช้ G Boost ไปใน turn นี้ แต่จริงๆแล้วเทคใบนี้ครับมันต้องเป็น G Boost ครับ เทคเป็นเคาน์เตอร์ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบใน turn นี้ครับเมื่อเผ่ามังกรเทพของเราครับ stand จากความสามารถการ์ดครับจะยิงคู่แข่งครับ1หน่วยแล้วก็ร่ายใบนี้ครับได้แค่1ครั้ง1 turn ต่อมาครับเป็นใบนี้เดียบอชิลครับเทคบอกว่าร่ายได้เมื่อคู่แข่งครับสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งและเรามีมังกรปีศาจครับอยู่บนสนามเทคครับเป็นเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีจากนั้นครับ หากเรามีพลังชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่าครับจะได้1 gauge แล้วก็จั่วการ์ด1ใบครับ เวทมนต์ใบต่อมาครับเดียบอสตอมมีเทบอกว่าใน turn นี้ครับ power ของมังกรปีศาจทุกใบครับไม่สามารถถูกลดลงด้วยความสามารถการคู่แข่ง เมื่อมังกรปีศาจครับที่มีไซส์3บนสนามเราโจมตี เลือกทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งครับไม่เกิน1ใบหากทำลายได้ครับทิ้ง gauge คู่แข่งครับ1ใบ ต่อมาครับเป็นใบนี้กาอีสตีมเทบอกว่าไล่ได้เมื่อบนสนามเราครับมี G Boost อยู่ เทบอกว่าใน turn นี้ครับ เผ่ามังกรเทพทุกใบครับไม่สามารถถูก rest แล้วก็ไม่สามารถถูกกลับขึ้นมือด้วยความสามารถการคู่แข่งเมื่อเผ่ามังกรเทพของเราครับ stand จากความสามารถครับเราได้รับเลือด1หน่วย ใช้ได้แค่1ครั้งใน1 turn ต่อมาครับมังกรอัศวิน5เขาเอาคาย SD เทคเป็น Counter Act ครับ เลือก monster ครับไซส์2หรือสูงกว่าครับที่มีคำว่า5เขา ในชื่อครับไม่เกิน1ใบจากช่อง drop ครับเราสามารถนำการ์ดนี้ลงช่อง drop ถ้าทำครับ call การ์ดนั้นครับโดยการจ่ายค่า call cost แล้วก็สร้างความเสียหายครับใส่พลังชีวิตของเราครับ1หน่วย แล้วก็ไซส์ของการ์ดนี้ครับ จะถือว่าเป็น0จนกว่าจะออกจากสนามครับ ใบต่อมาครับเป็นไม้ตายแต่ว่าหัวมุมน่าจะเขียนผิด เอลาคิเทคครับอาเวน มีเทบอกว่ารายได้เมื่อเราครับทำการโจมตี2ครั้งขึ้นไปครับ link attack ครับนับเป็น1เทคคือ cast cost ครับจ่าย2 gauge เลือกมังกรปีศาจครับบนสนามเรา1ใบสร้างความเสียหายครับใส่พลังชีวิตคู่แข่งครับ ตามจำนวน critical ของการ์ดที่เลือกครับ ต่อมาครับมังกรปีศาจโทเทโลเทคเป็น counter act ครับ หากเรามีมังกรปีศาจอยู่บนสนามครับเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งครับไม่เกิน2ใบเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ครับ การ์ดใบนี้จากบนมือ หากทำครับใน turn นี้ครับการ์ดที่เลือกได้รับ power -10,000ครับจากนั้นหากเรามีพลังชีวิต1หน่วยครับใน turn นี้การ์ดที่เลือกครับได้รับ critical -3ต่อมาครับเป็นเวทมนต์ใบนี้ที่จูมาอู เทคบอกว่า stand Legend Dragon ครับทั้งหมดในช่อง buddy zone ของเรา แล้วก็นำ monster ครับที่เป็นทั้ง Dragon แล้วก็ Legend Dragon ครับที่มีชื่อแตกต่างกัน ไม่เกิน2ใบครับจากกองการ์ดขึ้นมือสับกองการ์ด หากเราครับนำขึ้นมือ2ใบครับทิ้งการ์ดบนมือของเรา1ใบเราสามารถร่ายใบนี้ครับได้แค่1ครั้งใน1 turn ต่อมาครับเป็น item ร่มทมิฬแห่งความมืดนิรันดร์อันเบลครับอีพอสครับนำมังกรปีศาจจากช่อง drop ของเราครับ2ใบเข้าสู่ soul แล้วก็จ่าย2 gauge มีเทบอกว่าพลังชีวิตของเราครับจะไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถการ์ดหากเราครับมีพลังชีวิต1หน่วยครับการ์ดนี้ครับได้รับ power บวก10,000และก็2 cri แล้วก็เทบอกว่ามังกรนี้ครับโจมตีทิ้ง gauge คู่แข่งครับ1ใบแล้วก็หากเราครับมีพลังชีวิต1หน่วยจะจั่วการ์ด1ใบแล้วก็เลือกทิ้ง gauge คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือครับของคู่แข่ง1ใบ ต่อมาครับเป็นไอเทมใบนี้ ดาบแสงมังกรเทพครับกาไลเลเปีย มี text เป็น Equip Cost ครับจ่าย1 gauge แล้วก็ 1 เลือดครับ หากเรามีดราก้อนที่บนสนามครับ การนี้แล้วก็ monster เผ่ามังกรเทพทุกใบครับจะไม่สามารถถูกทำลายครับ แล้วก็ไม่สามารถถูกยกเลิกความสามารถด้วยการ์ดคู่แข่งครับ แล้วก็มี text เป็น Counter Act ครับ ในระหว่าง turn ของเราครับ หากเรามีการ์ดที่มีคำว่า G Boost ครับอยู่บนสนามครับ stand monster ที่เป็นเผ่ามังกรเทพครับทุกใบบนสนามเรา แล้วก็เทคนี้ครับใช้ได้แค่ 1 ครั้ง 1 turn ต่อมาครับเป็นใบนี้มังกรเทพผู้ลืมตาตื่นกาเมาครับ มีเทคบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดครับสามารถนำการ์ดครับกลับขึ้นมือได้ อีเทคบอกว่าเมื่อการ์ดนี้ครับ stand จากความสามารถของการ์ดครับ หากเรามี G Boost อยู่ใน turn นี้ครับเผ่ามังกรเทพทุกใบครับได้รับ power บวก 5,000 ต่อมาครับเป็นไอเทมใบนี้ปลอกแขนแห่งซินเฮนครับ text เป็น Counter Act ครับเลือก monster Legend Dragon บนสนามของเราครับ1ใบ เราสามารถจ่าย1 gauge ครับแล้วก็ rest การ์ดนี้ ถ้าทำครับใน turn นี้เมื่อการ์ด ที่เลือกครับถูกทำลายการ์ดนั้นครับยังคงอยู่ในสนาม ต่อมาครับเป็นไอเทมใบนี้บัลลังก์ชี้เป็นชี้ตาย Heretic Throne ครับ อาเทคเป็น Equip Cost ครับจ่าย1 gauge มีเทคบอกว่าเมื่อดากอตครับบนสนามของเราจะออกจากสนามสามารถนำการ์ดใบนี้ครับบนสนามลงช่อง drop ได้หากทำครับ การ์ดนั้นครับ1ใบยังคงอยู่ในสนาม แล้วก็ text เป็น Active ครับ สามารถเลือกการ์ดนี้ครับ หากทำครับ ดูการ์ด5ใบบนสุด แล้วก็นำ monster ครับ Legend Dragon ครับ ไม่เกิน1ใบ ในนั้นครับขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือครับเรียงไว้ใต้กอง ต่อมาครับใบนี้ Allegiance Shield โล่แห่งความภักดี เทคเป็นเคาน์เตอร์ครับ เลือกหนึ่งอย่างครับจากด้านล่าง แล้วก็ที่บอกว่าหากบนสนามเราครับ มีดากอสที่มีชื่อแตกต่างกัน2ใบหรือมากกว่าครับ stand Legend Dragon ครับ1ใบบนสนามเรา อีเทบอกว่าใน turn นี้ครับ damage ครั้งต่อไปที่เราได้รับครับจะกลายเป็น0ใบต่อมาครับมังกรปีศาจแห่งความริษยา Envy Call cost ครับจ่าย2 gauge แล้วก็ใบนี้ครับได้1 soul แล้วก็มีเทคบอกว่าหากเราครับมีพลังชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่าครับไซส์ของการ์ดใบนี้ครับลดลง 3 หน่วย แล้วก็เทคบอกว่า Counter Act ครับในระหว่าง turn คู่แข่งครับเลือก monster หรือไอเทมบนสนามคู่แข่งครับ1ใบเราสามารถจ่าย1 gauge ครับหากทำเราจั่วการ์ด1ใบครับใน turn นี้ยกเลิกความสามารถทั้งหมดครับของการ์ดที่ถูกเลือกแล้วก็ rest การ์ดนั้น จากนั้นครับหากเรามีพลังชีวิต 1 หน่วยการ์ดที่เลือกครับจะไม่สามารถ stand ได้จนจบ turn ความสามารถนี้ครับใช้ได้แค่ 1 ครั้ง 1 turn ใบนี้ครับมี Move Double Attack แล้วก็ Soul Guard ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ MIRAI NOTE S-BT 05 ใน part 2นี้ก็ถือว่าเป็น part จบแล้ว แล้วก็สุดท้ายนี้ครับถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรอยากคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ Natsu card ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ